สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกเส้นทางอาชีพข้าราชการตำแหน่งหนึ่งที่สำคัญมากในกทมนะครับ ก็คือฝ่ายเทศกิจ
ค่ะ ซึ่งเราจะคุยกันโดยอิงจากข้อมูลที่เหมือนเป็นแนวทางหรือเอ่อ guideline สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มงานใหม่เลย
ใช่ครับ มันให้ภาพรวมเป็น ห้า ขั้นตอนเลย ตั้งแต่เริ่มจนถึงเป้าหมายความสำเร็จความมั่นคง
อืม เป็นการวางกรอบความคิดที่ดีมากนะคะ คือมันชัดเจนดีสำหรับคนเริ่มต้นว่าต้องเจออะไรบ้าง วางแผนยังไง
มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ขั้นแรกสุดเลยคือการปรับตัวหรือ adaptation
ค่ะ การปรับตัวนี่ก็ไม่ใช่แค่เรื่องเอ่อทำความคุ้นเคยกับที่ทำงานใหม่ หรือดูแลสุขภาพกายใจนะคะ
ใช่ครับ ที่ข้อมูลเน้นมาก ๆ คือเรื่องกฎหมายและระเบียบพื้นฐานที่ต้องรู้เลย อย่างพรบข้าราชการพลเรือน สองห้าห้าหนึ่ง นี่สำคัญมาก
จริงค่ะ เป็นเรื่องสิทธิหน้าที่แล้วก็พวกระเบียบการลาต่างๆ ลาป่วย ลากิจ ลาพักผ่อน พวกนี้ต้องรู้ไว้เลย
นอกจากกฎหมายกลางแล้ว มีอะไรอีกบ้างครับในขั้นปรับตัว
ก็จะมีคู่มือปฏิบัติงานเฉพาะของแต่ละเขตค่ะ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน แล้วก็เรื่องใกล้ตัวมากๆ คือ สวัสดิการ
อ๋อ สวัสดิการนี้น่าสนใจครับ
ค่ะ โดยเฉพาะค่ารักษาพยาบาลที่เอ่อมันครอบคลุมถึงพ่อแม่ ลูก คู่สมรสด้วย คำแนะนำคือให้รีบยื่นเรื่องเบิกจ่ายตรงเลยจะสะดวกมาก
มีค่าเล่าเรียนบุตรด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากในคำแนะนำนี้คือ สหกรณ์ออมทรัพย์กทม
อ่า ใช่เลยครับ สหกรณ์นี่เหมือนจะเป็นเครื่องมือสำคัญเลยสำหรับการเงินระยะยาว
มีส่วนมากๆค่ะ การเข้าเป็นสมาชิกตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ย มันจะช่วยสร้างความมั่นคงผ่านเงินปันผล เงินเฉลี่ยคืนที่สะสมไปเรื่อย
อืม ครับ
ๆ แล้วก็สุดท้ายของขั้นนี้ก็คือ การเรียนรู้แนวทางปฏิบัติของหน่วยงานหรือวัฒนธรรมองค์กร เวลาเข้าออกงานภารกิจประจำวันอะไรพวกนี้ค่ะ
โอเค พอปรับตัวได้แล้วขั้นที่ สอง ก็คือการฝึกฝนหรือ training อันนี้คือลงลึกเรื่องงานเทศกิจโดยตรงแล้ว
ใช่ค่ะ เน้นพัฒนาองค์ความรู้ในวิชาชีพ สมรรถนะ ทักษะต่างๆที่จำเป็น
ที่ข้อมูลเน้นคือการเตรียมพร้อมรับมือภารกิจที่ท้าทาย ซึ่งงานเทศกิจนี่ เอ่อ คงมีเรื่องท้าทายเยอะน่าดู
แน่นอนค่ะ ตัวอย่างงานหลักๆ ก็เช่น งานคดี ธุรการ ซึ่งเดี๋ยวนี้ต้องอัปเดตเรื่องกฎหมายใหม่ ปรับเป็นพินัยด้วยนะคะ
ปรับเป็นพินัย
ค่ะ คือการเปลี่ยนโทษอาญาบางอย่างให้เป็นโทษปรับทางปกครองแทน แล้วก็ต้องใช้ระบบ BMA ONS ซึ่งเป็นระบบออนไลน์จัดการงานต่าง
อ๋อ ครับครับ แล้วก็มีงานภาคสนามจริงๆจังๆอย่างการตรวจและบังคับการ
ใช่ค่ะ จัดระเบียบหาบเร่แผงลอย หรืองานกิจการพิเศษพวกอำนวยความสะดวกจราจร อาสาพาเด็กข้ามถนน ตรวจรถบนทางเท้า
โหฟังดูต้องใช้ทักษะเยอะมากทั้งบูทั้งบุญเลยนะครับทั้งลงพื้นที่ทั้งงานเอกสาร
จริงค่ะ ต้องพร้อมทั้งร่างกายจิตใจเลย พอทำงานไปสักปีสองปีเก็บประสบการณ์แล้วก็จะเข้าสู่ขั้นที่สามการพัฒนาหรือ development ค่ะ
พัฒนานี้คือไม่ใช่แค่ทำงานเก่งขึ้นแต่ต้องทำอะไรเพิ่มอีกครับ
สิ่งสำคัญที่เน้นคือการสร้างเครือข่ายความร่วมมือค่ะ ทั้งภายในเขตเองมีตั้งสิบฝ่ายเนี่ยแล้วก็หน่วยงานภายนอก
ภายนอกนี่เช่นใครบ้างครับ
ก็ตำรวจ สาธารณสุข หรือแม้แต่ผู้นำชุมชน เพราะงานเทศกิจหลาย ๆ อย่างต้องอาศัยการประสานงานค่ะ ถึงจะแก้ปัญหาได้จริง
นอกจากเครือข่ายแล้วการพัฒนาตัวเองด้านอื่นเหรอครับ
ก็มีการไปอบรมหาความรู้เพิ่ม ที่สถาบันพัฒนาข้าราชการกทม มีการนำเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ ๆ มาปรับใช้ เช่นพวกแอปพลิเคชันต่าง
เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีช่วยได้เยอะนะครับ
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็คือการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นไปอีก เพื่อความก้าวหน้าค่ะ
ครับพอพื้นฐานแน่นเครือข่ายดีพัฒนาตัวเองแล้วพอทำงานไปสัก สามสี่ ปีก็ถึงขั้นที่สี่ความมุ่งมั่นหรือ commitment ambition
ค่ะ ขั้นนี้จะมองไปที่ความก้าวหน้าในสายอาชีพแล้ว ทั้งเรื่องเงินเดือน ตำแหน่ง
อ๋อตรงนี้ต้องเข้าใจเรื่องระบบแท่งที่มาแทนระบบ C เดิมใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ต้องเข้าใจว่าโครงสร้างตำแหน่งใหม่เนี่ย มันมีสายงานทั่วไป วิชาการ อำนวยการ บริหาร เราอยู่ตรงไหน แล้วจะโตไปทางไหนได้บ้าง
เช่นไปเป็นชำนาญงานอาวุโสหรืออาจจะข้ามสายไปวิชาการ
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือต้องวางแผนเส้นทางความก้าวหน้าของตัวเอง
และมาถึงขั้นสุดท้ายขั้นที่ห้าเป้าหมายหรือ goal ซึ่งในข้อมูลชุดนี้เน้นไปที่เอ่ออิสรภาพทางการเงิน
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นเป้าหมายระยะยาวที่สำคัญมากสำหรับหลาย ๆ คน
แล้วอิสรภาพทางการเงินที่ว่านี้มาจากไหนบ้างครับนอกจากเงินเดือน
โอ้ หลายทางเลยค่ะ หลักๆก็คือเงินบำนาญ อันนี้ต้องรับราชการครบ ยี่สิบห้า ปี หรือเกษียณตอน หกสิบ
ครับ
แล้วก็มีผลตอบแทนจากหุ้นสหกรณ์ที่เราสะสมมาตั้งแต่แรกๆไงคะ พอเกษียณนี่อาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่ หรือสร้างรายได้ประจำได้เลย
โอ้ดีจังครับ
ค่ะ ยังมีเงินจากกบขหรือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพข้าราชการอีก และบางคนอาจจะมีสินทรัพย์อื่นๆ เช่นบ้านเช่าคอนโด หรือทำอาชีพเสริม
ครบวงจรเลยนะครับ
ยังไม่หมดค่ะ ยังรวมถึงการลงทุนเรื่องการศึกษาให้ลูก การดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรง จะได้ใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุข มีเวลาไปเที่ยวพักผ่อน
ถ้าให้สรุปภาพรวมห้าขั้นตอนของเส้นทางเทศกิจก็คือเริ่มจาก ปรับตัวเข้าใจระบบกฎระเบียบ สวัสดิการต่างๆ
ค่ะ แล้วก็ฝึกฝน ลงมือทำงานจริง เผชิญความท้าทาย พัฒนาทักษะ
จากนั้นก็พัฒนาตัวเองรอบด้าน สร้างเครือข่าย เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ
แล้วก็มุ่งมั่นสู่ความก้าวหน้าในตำแหน่งงาน วางแผนเส้นทางอาชีพ
และสุดท้ายคือ วางเป้าหมายเพื่ออิสรภาพทางการเงินในระยะยาว เป็นโครงสร้างที่ชัดเจนมากๆเลยครับ
อืม เป็นการวางแผนชีวิตราชการที่เอ่อค่อนข้างครบถ้วนตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ แต่ฟังแล้วก็น่าคิดต่อเหมือนกันนะคะว่า
ครับ
ในยุคที่อะไรอะไรก็เปลี่ยนเร็วขนาดนี้ ทักษะในขั้นพัฒนาที่ว่าเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องการสร้างเครือข่าย กับการเอาเทคโนโลยีมาใช้
ครับผม
มันอาจจะไม่ใช่แค่ขั้นหนึ่งของการพัฒนาต่อไปแล้วก็ได้นะคะ แต่อาจจะกลายเป็นหัวใจสำคัญที่สุด เป็นแกนหลักเลยที่จะช่วยให้รับมือกับความท้าทายใหม่ๆ ที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ของงานเทศกิจในอนาคต ก็น่าคิดนะคะ